และคลิปนี้ผมก็ขอพาเพื่อนๆทุกคนนะครับ ลงมาในบ่อมาดูน้องนาตัดผักกันครับ ครับสำหรับอาชีพปลูกผักบุ้งนั้นนะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งอาชีพนะครับที่หลายๆคนให้ความสนใจ รวมแม้กระทั่งตัวผมด้วยนะครับ ก็ผมเองก็ปลูกผักบุ้งมาก็ประมาณ ตกประมาณ ยี่สิบ ปีนะครับ หรือ ยี่สิบ กว่าปีด้วยซ้ำไปนะครับ ตั้งแต่ครูแมนยังเด็กๆนะครับ ก็ทำเรื่อยมาครับ มีช่วงที่มีคนงานบ้าง ไม่มีคนงานบ้าง ทำกันเองบ้าง อะไรแบบนี้นะครับ แต่การทำกันเองนั้นก็จะทำได้ไม่เยอะเท่ากับเรามีคนงาน แต่การทำกันเองนั้นถ้าผักบุ้งถุงละ หกสิบ ก็จะเป็นของเราหมดเลยทั้ง หกสิบ บาท แต่ถ้าเรามีคนงานผักบุ้งถุงละ หกสิบ เราก็จะเหลือประมาณ สามสิบ นิดๆนะครับ ก็อีกส่วนหนึ่งก็จะเป็นของคนงานและก็ค่าปุ๋ยค่ายา แล้วก็ค่าอะไรต่ออะไรต่างๆที่เราจำเป็นต้องใช้ รวมกระทั่งก้านมัดด้วยนะครับ ค่าปุ๋ยค่ายาอะไรทั้งหมดครับสำหรับผู้ที่เริ่มต้นทำใหม่ๆนะครับ ผม ผมคิดว่าดีนะครับ ทำกันเอง เราสามารถทำได้นะครับ ทำกันภายในครอบครัว สามสิบสี่สิบ ถุงนี้ทำได้สบายๆ ถ้าเพื่อนๆนึกถึงว่าถ้าผักบุ้งถุงละ ห้าสิบ บาทพอนะครับ ห้าสิบ บาท เพื่อนๆก็ทุกคนตัดผักได้วันละยี่สิบถุง ก็วันหนึ่งก็ได้เป็นพันแล้วนะครับ ถ้า สามสิบ ถุงก็ได้พันฝ่า แต่ถ้าได้ สี่สิบ ถุงเราก็ได้ สองพัน นะครับ ก็ ก็เป็นอีกหนึ่งอาชีพนะครับที่น่าสนใจโดยที่เรานั้นไม่ต้องเร่ร่อนไปทำงานที่อื่นหรือทำงานไกลบ้าน อีกเรื่องหนึ่งที่ดีมากก็คือเราก็ได้อยู่กับครอบครัวได้ทำกันภายในครอบครัวนะครับ ตื่นแต่เช้ามืดสักนิดหนึ่งนะครับ ครับ คนปลูกผักบุ้งนั้นจะต้องตื่นให้ไวนิดนึงนะครับ ถึงจะทันการอย่างยกตัวอย่างเช่นน้องๆของผมนั้น เขาก็เริ่มตื่นกันตั้งแต่เที่ยงคืน เขาก็จะลงตัดกันแล้วนะครับ เขาก็จะตัดกันไปยันประมาณเจ็ดโมงหรือเจ็ดโมงเศษๆเขาก็จะขึ้นนะครับ เต็มแพแพที่สอง คนละสองแพพูดง่ายๆได้คนละสองแพก็ถือว่าได้เยอะพอสมควรนะครับ และเขาก็ขึ้นมากินข้าวอาบน้ำกันครับ หลังจากนั้นกินข้าวอาบน้ำสักครึ่งชั่วโมง เขาก็จะไปมัดกัน ก็ วันหนึ่งก็ได้เยอะพอสมควรนะครับสำหรับยกตัวอย่างอย่างเช่นน้องนานี้นะครับ ครับก็ย้อนกลับมาถึงคนที่ปลูกผักบุ้งเองทำเองนะครับ ก็เป็นอะไรที่ที่นะที่ดีมากนะครับน่าสนใจ เราก็อาศัยช่วงเวลานี้เรียนรู้กันไปก่อน แต่พอเมื่อเราเริ่มเก่งเริ่มเป็น เริ่มรู้วิธีอะไรมากขึ้น และตลาดของเราใหญ่ ขึ้นนะครับ เราก็ค่อยขยายพื้นที่ ครับและการปลูกผักบุ้งนั้นนะครับ ไม่ว่าจะทำน้อยหรือทำมาก ผมแนะนำ เพื่อนๆทุกคนนะครับ ให้แบ่งพื้นที่ของเราเป็นสองบ่อ ไม่ว่าเราจะปลูกน้อยหรือปลูกมากก็แล้วแต่ ให้แบ่งพื้นที่เป็นสองบ่อ ยกตัวอย่างเช่น เราทำสามไร่ นะครับ เรามีพื้นที่หกไร่เราแบ่งเป็นสองบ่อทำครั้งละสามไร่นะครับ ปลูกปลูกบ่อแรกไปและปลูกบ่อที่สองตามหลังจากที่บ่อแรกตัดได้หกมีดถึงเจ็ดมีด เราก็ เริ่มปลูกบ่อที่สอง และพอ ผักใหม่บ่อใหม่ที่เราปลูกตามมา เก็บได้ห้ามีดถึงหกมีดหรือเจ็ดมีดอะไรแล้วก็แล้วแต่ เราก็รื้อผักบุ้งบ่อแรกทิ้ง บ่อแรกก็จะได้ประมาณสิบกว่ามีดนะครับ ก็เป็นอะไรที่ ดีมากนะครับ สำหรับการปลูกผักบุ้งสองบ่อ แต่ถ้าเราปลูกบ่อเดียว เราก็จะต้องมีช่วงว่างประมาณเกือบเกือบสองเดือนนะครับ หลังจากที่เรา ตัดมีดสุดท้ายแล้วจนฝ่าเราจะย่ำและฝ่าจะปลูกและฝ่าจะได้เก็บก็ใช้เวลาเกือบเกือบสองเดือน มันก็จะทำให้เรานั้นขาดตอนนะครับ สู้เราปลูก แบ่งพื้นที่เป็นสองบ่อดีกว่านะครับ ครับแล้วผมเองนั้นนะครับจะแบ่งพื้นที่เป็นสามบ่อด้วยซ้ำไปนะครับ ก็จะปลูกสลับหมุนเวียนกันไป ก็จะมีผักใหม่ ผักกลางอายุและผักที่เริ่มจะย่ำนะครับ ก็ จะมีหมุนเวียนไปแบบนี้เหมือนกันนะครับ ครับก็ และสำหรับอาชีพปลูกผักบุ้งนั้นนะครับ ข้อดีของอาชีพปลูกผักบุ้งก็มีอีกอย่างหนึ่งที่ผมมองเห็นนะครับ นั่นก็คือ เราตัดผักไปเนี่ยเราเราสามารถรู้ต้นทุนและกำไร ได้ภายในวันต่อวันเลยครับ เพื่อนๆนึกออกไหมครับ อย่างตัดผักมาร้อยถุงนะครับ สมมุติว่าเราตัดผักร้อยถุง เราก็รู้ว่าวันนี้เราขายผักได้ สมมุติว่าทุกผักถุงละหกสิบบาท วันนี้เราก็ได้หกพัน และเราต้นทุนของเราเท่าไหร่ค่าปุ๋ยค่ายาเท่าไหร่ค่าแรงงานเท่าไหร่ ที่เหลือก็จะหักแล้วก็จะเป็นกำไรของเรา เพราะฉะนั้นเราจึงรู้ต้นทุนว่า วันนี้เรารู้ เอ่อขอโทษนะครับ เราจะรู้ต้นทุนและผลกำไรว่าวันหนึ่งเราจะได้เท่าไหร่และจะต้องจ่ายเท่าไหร่นะครับ และผักบุ้งก็เป็นอีกอาชีพหนึ่งนะครับ ที่เรา ไม่ต้องรดน้ำนะครับ มีแต่ว่าน้ำยุบแล้วเราก็ใส่น้ำเข้าไปครับ สวัสดีครับทุกคนและคลิปนี้ผมก็ขอพาเพื่อนๆทุกคนนะครับ มาดูวิธีการปลูกผักบุ้งนะครับครับและคลิปนี้จริงๆแล้วไม่ได้เป็นคลิปณปัจจุบันนะครับ จะมีผู้ติดตามของผมที่กำลังปลูกผักบุ้งนะครับ เขาบอกว่าขอดูวิธีและแนวทางการปลูก ครับแต่คลิปนี้ก็เป็นวิธีการปลูกผักในฤดูฝนนะครับซึ่งก็จะต้องมีการเหยียบบ้างเล็กน้อยนะครับและผู้ สาธิตหรือผู้บรร เอ่อทำคลิปให้ดูนะครับก็จะเป็นเจ๊นะครับก็เป็นวิธีการปลูกผักบุ้งแบบง่ายๆนะครับไม่ต้องเรื่องมาก แต่จริงๆแล้วผมเองนั้น น้อยครั้งนะครับที่ผมจะปลูกผักแบบ ตัดเลยปลูกเลยนะครับผมเองจะตัดพันธุ์ไว้สักประมาณ ห้าถึงสิบ วัน แล้วก็ถึงจะมาปลูกนะครับผมก็จะหอบไปปลูกนั้นแบบมีแต่ลำต้นนะครับจะไม่มีใบแบบนี้เลย ครับและสิ่งที่ตามมานั่นก็คือรากนะครับงอกออกมากันแบบขาวๆแล้วก็แขนงนะครับถ้าเราทิ้งไว้สักห้าถึง สิบวันอะไรแบบนั้นนะครับแต่ก็ไม่เป็นไรนะครับก็มีเพื่อนๆเขาขอดูคลิป แบบที่ตัดเลยปลูกเลยมากกว่านะครับเพราะว่าหลายคนนั้นเขาเองจะไม่ค่อยกล้านะครับปลูกแบบที่ ผมเคยแบบบ่มไว้ตัดเก็บไว้สัก อาทิตย์หรือสิบวันนะครับเขาเห็นแล้วเขาไม่สบายใจเขาไม่กล้าครับไม่เป็นไร เพราะว่าคลิปแบบนี้ผมก็ยังได้เก็บไว้ถ่ายเก็บไว้นะครับก็นำคลิปการปลูกผักมาฝากเพื่อนๆนะครับการปลูกผักของผมนั้นนะครับก็เป็นวิธีการปลูกผักแบบง่ายๆนะครับตามสไตล์ของผมถ้า เราจะเอาคลิปแบบปลูกผักแบบในไม่ใช่ฤดูฝนยิ่งง่ายกว่านี้อีกนะครับก็จะฟาดไปแล้วก็เหยียบได้เลยไม่ต้องเหยียบเลยนะครับขอโทษผมพูดผิดนะครับ ครับนี่ก็เป็นวิธีการปลูกผัก แบบง่ายๆนะครับครับและหลังจากที่วันนี้ผมปลูกผักเสร็จแล้วนะครับวันรุ่งขึ้นผมก็จะฉีดยาคุมหญ้านะครับและยาคุมหญ้านี้ก็เป็นยาตัวเดียวกับที่เราใช้ในนาข้าวนะครับ ก็เป็นยาคุมหญ้าก่อนวัชพืชงอกนะครับหรือที่บางคนหลายๆคนเรียกว่ายาคุมเลนนั่นเองนะครับเราจะต้องฉีดครับถ้าไม่ฉีดผมรับรองได้นะครับว่าหญ้าจะขึ้นเต็มเลยนะครับครับผมก็ขอนำคลิปการปลูกผักก็จะมีเจ๊บ้างน้องเน็ตบ้างนะครับครูแมนบ้างอะไรเล็กๆน้อยๆ นะครับว่าที่ผม ทำคลิปมานี้ไม่ได้ทำเพื่อเป็นการสร้างภาพการปลูกจริงของผมก็จะประมาณนี้นะครับปลูกผักแบบง่ายๆนะครับไม่ต้องไปใส่ใจอะไรบ้าง มากนัก
ฝากกดไลค์ กดติดตาม และกด subscribe ขอขอบคุณมากๆนะคะ